ดู
มาแล้วเนี่ย
เราจะโชว์เลยนี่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 เก็บคลิปได้เลยนี่ ผ่านหน้าเรา ไม่เมื่อกี้มันก็มาด้านหลังเราตั้งเยอะไอ้ฝูงเนี้ย
กลับมาที่เดิมกินเสร็จ
นะ เอาแอบไปตบตูดมันนะ <laughs> ลงไปตีตูด
นี่แรดแรดเอ๊ะสวยสวย
นี่นี่นี่
ขวางรถ
เอ้ย แรดนี่บั้นท้ายมันน่ารักมาก
อืม
อบอันมาก
นี่มาลายมาละ
นี่ มาข้ามถนนนะครับ <laughs> นี่ม้า มันไม่กลัวรถเลยพวกนี้3 4นอแรด
โอ้โหตัวใหญ่มาก
โอ้ โอ้โหผ่านหน้าเรา ซูมได้ไม่หมดเพราะมันอยู่ระยะประชิด
อย่าซูม
ไม่ได้ซูม
มาตรงซูม
อ๋อ ลืมไป
ขวางถนนรถเขาจะไปไม่ได้
บอกบ้านกู
รถ
บอกบ้านฉันฉันจะทำอะไรก็
ไปไม่ได้
เราไปได้
ซักกันแล้ว นี่ข้ามถนน แรดก็ได้ถ่าย
อีกแล้ว เอาไปถ่าย แรด นี่แรดจนจะอยากไปกินงาเอ้ยกินเนื้อกลัวเลยกลัวเลย
โอ้ โอ
โอ้ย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  ไอ้ตัวนี้มันเหมือนมันไม่ค่อยจะ อยู่เป็น อยู่ตัวเดียว นี่ระยะใกล้ไหนบกหันหน้ามาโอ้โหนี่
ดำ
เห็นอยู่ครึ่งหน้า นั่นนกอะไร
เหมือนกับ
กระเรียนหงอนอะไรปะ
เนี่ย
กระเรียนหงอนกับนกกับบัว
เนี่ย
กระเรียนหงอนผู้
ที่ก้นมันจะเป็นกาบบัว
นี่
เป็นสีบัว
อันนี้เขาบอกว่า ฝูงโอ้โหนู่นยาวไปนู่นเลย นี่ อันนี้เรียกว่ายินดีจะติดอยู่แถวนี้ <laughs> เฮ้ยไกลๆนั่นเหมือนมีแรดเด้อ
ใช่มันก็ดู
นี่ แฟบ
เฮ้ยตัวนี้มี หัวพองๆอ่ะ
ไหน เอาหงอนผูกไง
มีหลายตัวเลยนะ เฮ้ยมันมองอะไรอ่ะหยุดทำไมอ่ะ อ๋อแปลว่าไอ้แก๊งที่บินข้ามหัวเราไปก็คือไอ้แก๊งนี้แหละ ตอนที่อยู่ใน
ตรงนี้มันดูสดชื่นไงมีน้ำ
สวนสัตว์อ่ะ อืมแก๊งนู้นเต็มเลย
ไหน
ซ้ายมืออ่ะ
อ๋อเห็นละโอ้ยตรงนี้เยอะกว่า
ไม่ใช่ที่เป็น
เห็นแล้วเห็นแล้ว ก็ข้ามฝั่งมาบ้าง นี่ นี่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  นี่ก็มีอ่ะกลับไปที่เดิม นี่มัน <laughs> แอฟริกาวะเนี่ย <laughs> นี่มาไหล
อเมริกาต้องมีนกกระจอกเทศนู่นนกกระจอกเทศอยู่นู่น
ไหนไหนไหน
อยู่ฝั่งนู้นที่เขาเรียกซ้าย
camel camel อูฐนี่นี่นกกระจอกเทศนะ เดิน นี่เดิน อยู่กับอูฐ โดนต้นไม้บังนกกระจอก เทศ
นกเอี้ยงมันอยู่บนหลังอูฐ
นะ
นี่ตัวนี้
อ๋อ คือขับมาเพื่อเข้ามาดูนกเอี้ยง
นกเอี้ยงไม่ได้เลี้ยงควายเท่านกเอี้ยงเลี้ยง
นกเอี้ยงก็อยู่บนอูฐได้ อืดอืดอืด
อืม
โอ้ยตัวนี้ <laughs> น่าเกลียดจริง <laughs> นี่อันนี้ชอบโคลนชอบโคลน
นี่ มีแรดด้วยเห็นแรดเปล่า
นี่เดี๋ยวดูด้านซ้ายก่อนโอ้โหเพียบเลย
มีตัวใกล้ๆตัวนี้ตัวนึง คนนี้มันยืนหลับอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวแรด สูงเข้าไป นี่แรด ยืนหลับ
ตัวใหญ่เลย
โอ้โหตรงนั้นฝูงแรดเลย เนี่ย ทางซ้ายเนี่ย ฝูง กี่ตัววะ6-7 ตัว รวมตัวหน้าด้วย รวมตัวหน้า8ตัว โอ้เพียบเพียบ
ดูนกอยู่
นี่
มันมีที่คอมันด้วยอ่ะไว้เก็บปลา เนี่ยหงอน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 
อืมอืม ถุงลมป่องพอง <laughs> ไม่ใช่ โอ้ ทางก็จะกระดกกระดกนิดนึง โซนนี้เขาเปิดมาตั้งนานแล้วใช่ไหมหรือยังไง
เปิดนานแล้วตั้งแต่เด็กๆแล้ว
นี่ โอ้โหตัวนี้ ถลาล่อนน้ำ นี่ตัวนี้กำลังบิน แหวก
มันเลียเลย
อย่างกับเขตชุ่มน้ำ
โอ้ยดู
นี่
ตามพี่ตามแม่มา
เดี๋ยวเราต้องจอดเหมือนให้ช้างข้ามถนนไหม
ลูก มันไม่ข้ามอ่ะเนี่ยมันเดินกลาง
นี่เป็นตามนก
ตามลูกเอ้ยลูกตามแม่มากกว่าเลย
ครอบครัว
ใช่เพราะเหมือนเป็นเด็กๆอยู่แล้ว
โอ้โห
ตามแม่มาลูก นี่แม่จะให้ดูว่าข้ามถนน มาด้านนี้
ไปละไปละ
ข้ามกลางสิ
นี่
โอ้ยีราฟนู่น
ไหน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 โอ้ยเดี๋ยวใกล้ๆก็ได้ ลองซ้ายตกซ้าย
ฉีดฉีด ถูกไหม
ยีราฟ นู่นยีราฟ
ที่เขาให้อาหารอยู่ตรงนู้นไง
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
แต่ว่าเราคือให้อะให้ข้างบนแต่ว่าเวลาเราดูเราก็ดูจากข้างล่าง
อันนี้โซนขับรถ นี่ระยะไกลเลยสัก เป็น100 เมตรขึ้น
แบบทั้งนก
มันก็จะกระโดกกระเดกนิดนึงนะเพราะว่าถนนมันจะขรุขระนิดนึง แต่ก็ไปได้เรื่อยๆ มีม้าลาย กับนก นี่
อะไร อะไรซ้ายมือ นี่เต็มเลยอะไรกันน่ะ
ม้าลายน่ารักมาก
อุ้ยมีตัวเล็กด้วย อุ้ย
นี่โอ้
นี่ ราคาด้วยอะไร
อะไร อ๋อโหยาวมากเลย ม้าลายมี5ขาเดี๋ยวอย่าเพิ่งรถ <laughs> เดี๋ยวชนนกโอ้ ม้าลายมี4ขาครึ่ง
แต่ตัวนี้เท่นะแต่ตัวนี้สีดำไม่เหมือนชาวบ้านเขา
อืม
ดูหน้ามันดิ หน้ามันก็เหมือนเผ่า ไอ้นี่นะ เผ่าแอฟริกา นี่ โอ้อะไรไล่นก
โอ้ระยะไกลมาก โอ้ใกล้มากไอตัวไอตัวเมื่อกี้
อืม
นี่ ฮัลโหล
มันจะรู้ภาษาเรา
ไหนนี้อยู่ในรถ
แต่แก๊งมัน นี่แก๊ง เหมือนแก๊งเด็กวัยรุ่นอะแก๊งเนี้ยแก๊งที่มาเนี่ย
ไหน โอ้ลายมันก็ ถ้าดูดีๆมันก็ไม่เหมือนกันนะลายอ่ะ
อืม
ต้องเพ่งต้องมีเวลาเพ่ง
อืม
ไอ้ที่ว่าเหมือนกันคือเราดูมันแล้วเราตาลายไปนั่นเอง
อ๋อรถฟางเขามาด้านโน้น มันก็เลยเดินตามรถฟางอยู่ด้านหลัง
ไหนมองไม่เห็น
อืม เนี่ยมา
งั้นเราตามรถฟางดีเผื่อจะได้เห็นมันกิน
รถฟางมาจาก
ต้องถ่ายเนี่ย กดละ
นี่ก็
เป็นไงบ้างช่วงเวลาที่เขาให้อาหารกัน เขามีรถฟางเคลื่อนที่
อุ้ย
ฟางหญ้าสด
ก็จะมารวมตัวกัน
นี่จวบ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  เฮ้ยมันเหมือนมีกระโดงด้วยนะ <laughs> ตรงคอมัน
มีหงอนเออ มีแผง
แผง แผงเขาเรียกแผงอะไรแผงหลังแผงคอ
แผงคอ
แผงคอด้านหลัง
อืม
ตรงนั้นไป ดูมันก็ไม่รีบแย่งนะแสดงว่ามันก็กินกันอิ่ม
อืม
กินกันสบาย กำลังกินกันใหญ่เลย ไอ้ตรงยีราฟนั่นมีนกบิน ยีราฟกินแล้วก็นกเป็น background
อันนี้ กินกันเห็นแต่ ก้นม้าลาย
โอ้ย
โอ้ยทะเลาะกัน
อันนี้ดูนกไหนๆทะเลาะกัน นี่จะทะเลาะกันทำไมฮะมีตั้งเยอะ
เอ้ย ไม่มันเต้นระบำ
เอาเหรอ อ๋อเหรอนึกว่าทะเลาะกัน ไม่รู้ไม่ใช่ชื่อชาญ มันเรียกกันแบบ ไปด้วยกันหรือเปล่า
อืม
เฮ้ยตัวนี้ ไอ้ระวังข้ามถนน
น้องดูแล
นนกลุ่มนั้นกำลังเนี่ย ข้ามมา ดูแรดก็ได้
พวกนกเอี้ยงเกาะบนหลังแรดด้วย เกาะทุกตัวนกเอี้ยง แรดแรด พวกนกเอี้ยงเต็มเลย
อืม แต่เสียดายนะอยู่ในรถมันก็ได้ยินเสียงไม่เยอะเท่าไหร่
อืม
นี่ตัวนี้ ไกลมาก นี่ตูด ตัวนี้ตัวเมียป่ะ
อยู่กลางถนนนะ มันกินเสร็จแล้วมันเดินกลับมาแล้วไง เมื่อกี้มันกินฟากนู้นใช่ไหมกินเสร็จมันเดินกลับมาอยู่ที่เดิม
พี่ว่าซาฟารีเขาน่าเก็บพวก อะไร
อุ้ยอุ้ย ตกใจ
นู่น นู่น
มาแล้วเนี่ย
แล้วจะโชว์เลยนี่เก็บคลิปได้เลยนี่ ผ่านหน้าเรา ไม่เมื่อกี้มันก็มาด้านหลังเราตั้งเยอะไอ้ฝูงเนี้ย
กลับมาที่เดิมกินเสร็จ
นะ เอาแอบไปตบตูดมันนะ <laughs> ลงไปตีตูด
นี่แรดแรดเอ๊ะตัวเอง
นี่
ขวางรถ
เอ้ แรดนี่บั้นท้ายมันน่ารักมาก
อืม
อบอันมาก
นี่ม้าลายมาแล้ว
นี่ มาข้ามถนนนะครับ <laughs> นี่ม้า มันไม่กลัวรถเลยพวกนี้3 4
นี่ไง ม้ามันมาขโมยแรดกินเลย
ทำไมเขาไม่ปล่อยให้แรดออกมาเดินอิสระได้บ้าง
น่าจะลำบากนะ
นี่เอานกสองตัวนี้มาพอดรัดกันบนหลังแรด นี่แรดจนจะอยากไปกินงาเอ้ยกินนี่กลัวเลยกลัวเลย
อืมอืม โอ
โอ้ยโอ้้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ย
ไอ้ตัวนี้มันเหมือนมันไม่ค่อยจะ อยู่เป็น อยู่ตัวเดียว นี่ ใส่เพลงประกอบดีไหมหรือว่าไปอย่างนี้เลย
ก็อย่างเงี้ยแหละ
แรด นี่ตัวนี้เคี้ยวหญ้า ตราบใดที่มีหญ้ากิน ก็ไม่มีอะไร เลี้ยงง่าย งอบงอบงอบ
เอียงเขายังเกาะที่ ก้นของแรดเลย
รู้แล้วพาถ่ายให้มีหน้าพี่ด้วย
งูใหญ่
ให้ติดครึ่งหน้ากัน นี่ ครับ นั่นก็คือแรดแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในรถของเราครับเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะ ให้เราลงไปได้ครับมันจะอันตรายครับกับสัตว์ <laughs> โอเคพอละ
เดี๋ยว
นะ
ยังไม่เห็นหน้าแรดเลย
อ้าว
เห็นแต่ตูดแรด
ถ่ายพี่หรือถ่ายแรดโอ้แต่ตัวนี้เบิ่มมากเนี่ย ใหญ่มาก
อืม
อุ้ยขวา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  ถ่ายดีมาเยอะเลย
ขวางถนนรถเขาจะไปไม่ได้
บอกบ้านกู
หลบ
บอกบ้านฉันฉันจะทำอะไรก็
ไปไม่ได้
เราไปได้
มีข้ามถนน แรดใกล้ไม่ถ่าย
นี่แหละ เอาไปถ่าย แรดคู เป็นแฟนกันเปล่า หรือเป็นพี่น้องกันหน้าเหมือนกันเลย
นอน
เดี๋ยวโซนนี้ กำลังเคี้ยวฟาง
ไอ้นั่งรถทัวร์เขา60 บาท
นี่ ข้ามถนน ขับรถมาเองก็จะจอดหยุดได้มากกว่านะ นั่นยีราฟยีราฟ ยีราฟบั้นท้ายยีราฟ
ยีราฟกำลัง รอกินกันใหญ่เลย โอ้เรียงกัน
ตรงนี้ไม่ค่อยมีแล้ว มียีราฟหลงฝูงมาแบบนี้
ม้าลายของฝูง
เฮ้ยมาลายมาลาย
นี่
อ๋อไม่หลงไม่หลงมีสองตัว
นี่อยู่ในนู้นเต็มเลยอยู่ในหลังคา เห็นไหม
แต่บั้นท้ายมีหลงฝูง
กำลังเดินมาตัวหนึ่ง
ไม่หลงอะ เดินออกมาอยู่ตัวเดียว ขี้เกียจรอ
กำลังกินอาหาร กันอยู่ นี่มันแบบ
ซ้ายมือนี่ก็คือหมดแล้วใช่ไหม นี่ แรด
นี่จะตัวเล็กกว่า
เล็กหรือเปล่าเพราะว่าอยู่ดูจากไกล
โอ้แต่รัดเยอะมากเลยนะ
ค่าอาหารเดือนหนึ่งนี่ วันเป็น อ๋อมันก็ฟางนี่ใช่ไหม โอ้ตัวนั้นนอนอยู่ในปลักโคลน
ตัวใหญ่มากเลยนะตัวที่นอนอ่ะ
เมียมันมาดูแล้ว
โอ้ตัวนี้เล่นโคลน เละเลย ตัวนี้
เอ้ย โอ้ เหมือนรถจะกระดกลงนิดนึง นี่ แรดนอแรด
โอ้ตัวใหญ่มาก
โอ้ โอ้โหผ่านหน้าเรา ซูมได้ไม่หมดเพราะมันอยู่ระยะประชิด
อย่าซูม
ไม่ได้ซูม
ลงมาตรงที
อ๋อ ลืมไป ทำไมต้นไม้ต้องใส่ลวด
นี่กำลังเล่นอะไรกัน
นะ
ลมตัว
ว่าแอบไปเที่ยวอะไร คลับมาหรือเปล่า <laughs> บอกไม่ได้ไปเที่ยว
<laughs> มันเอาหน้าไปมันคงร้อนอ่ะ มันก็เลยเล่นน้ำเล่นโคลน
โอ้ยบอกอยู่แอฟริกามันร้อนกว่านี้อีก มันต้องอยู่กันเป็นคู่ๆเลยนะ
อืม
อะไรเขาเขียนว่าแรดขาว โซนนี้เขาบอกว่ามีกวางป่าอิมพาร่าแบล็คบัคนินไกล